เมื่อวานนี้นะครับผมพูดถึงตลกร้าย ที่มีบางท่านบอกว่านะครับถ้าต่างชาติมาซื้อบ้านในเมืองไทยเราเนี่ยราคา 40 ล้านเนี่ยนะครับ เท่ากับว่ามีนักท่องเที่ยวมาถึง 800 คนนะครับถ้าคนหนึ่งใช้ 50,000 บาท ถึงจะเป็นเงิน 40 ล้าน อันนี้เป็นตลกร้ายที่ไม่สมเหตุสมผลเลยครับ คือว่าคนที่มาท่องเที่ยว 800 คนเนี่ยครับคนละ 50,000 เป็นเงิน 40 ล้านนี่กระจายไปให้ประชาชนคนเล็กคนน้อยมากมายนะครับ แต่ว่าคนที่ซื้อบ้านราคา 40 ล้าน คนได้คือคนขายคนเดียวครับ ทีนี้ก็มีบางท่านนะครับมาโต้แย้ง บอกว่า บ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีอิฐหินปูนทรายนะมีแรงงานก่อสร้างด้วย ไม่ใช่เจ้าของบ้านได้คนเดียวนะครับ อันนี้ผมก็จะชี้แจงให้เห็นชัดๆนะครับเผื่อบางท่านไม่เข้าใจ สมมติบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับราคา 3 ล้านบาท บ้านหลังละ 3 ล้านเนี่ยนะครับเป็นค่าที่ดินไปแล้วสัก 2 ล้าน เป็นค่าตัวบ้านแค่ล้านเดียวนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่า rule of thumb หรือว่าเป็นสูตรง่ายๆนะครับ บ้านหลังหนึ่ง3 ล้าน เป็นค่าที่ดิน 2 ล้าน เป็นค่าตัวบ้านแค่ล้านเดียว ในค่าตัวบ้าน 1 ล้านบาทนี้เนี่ยนะครับ แยกเป็นค่าแรง 300,000 ครับ และค่าวัสดุ 700,000 ครับ รวมแล้ว 1 ล้านบาท แสดงว่า คนที่เป็นช่างก่อสร้างบ้างออกแบบบ้างหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยครับอยู่ในล้านเดียวเนี่ยนะครับ นะก็คือค่าแรงค่าวัสดุ แต่อีก 2 ล้าน เป็นค่าที่ดินล้วนๆครับ ดังนั้นถ้าซื้อบ้านราคา 3 ล้านนี่คนได้ก็คือคนขายบ้านนั่นแหละครับ ประชาชนคนเล็กคนน้อยช่างอะไรต่างเป็นแค่ได้กระพีกลิ้นนิดเดียว ต่างกันครับ กับการที่ให้ ต่างชาติมาท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยครับเงิน 40 ล้านบาท ได้มาจากนักท่องเที่ยว 800 คนถ้าคนหนึ่งใช้จ่ายเป็นเงิน 50,000 บาทเนี่ยครับรายได้กระจายไปทั่วประเทศ แต่การซื้อบ้านของชาวต่างชาติหลังหนึ่งอย่างนี้เนี่ยครับมันไม่คุ้มหรอกครับ อย่าหวังว่าเขาจะมาจ้างคนใช้คนไทยนะครับก็อาจจะจ้างคนใช้พม่าก็ว่าได้ครับ นะหรือว่าบางคนบอกว่าเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยกไปไม่ได้ นะอันนี้บอกตรงๆนะครับว่าต่างชาติเนี่ยเขาไม่ยกไปหรอกครับ เขาจะมาตั้งอาณานิคมในเมืองไทยต่างหากนะครับ คิดให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่เห็นด้วยกับการขายชาติขายแผ่นดินเพียงเพื่อเงินในกระเป๋าตัวเองครับ